ครับวันนี้จะมาตัดแว่น แบบเดิมทีนี้มันเลนส์รถมันทับแตก พอดี ก็เลยจะมาเปลี่ยนอันใหม่ ก็จะมีราคาเดิมโปรโมชั่นเดิม ราคา 500 บาทก็ยังมีอยู่ที่แว่นด็อกเตอร์อายตลาด900,000ที่นี่ดีมากบริการดีมาก เชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมาตัดที่นี่ได้เลย
อันเดิมใช้กี่ปีคะก่อนรถทับ
อันเดิมใช้เดิมใช้มา2 ปีแล้วครับ
ก่อนรถทับเนาะ
ก่อนรถทับ
แล้ววันนี้กรอบแตกไหมคะเอาโชว์หน่อยค่ะลอง
นี่กรอบไม่แตกกรอบยังดีอยู่เลยขนาดรถโฟล์คลิฟต์เหยียบไม่แตกเลย
แต่ว่า ค่ะแต่พกลิตรเลยเหรอคะ
โฟล์คลิฟต์เลย
<laughs> แต่เลนเด้งเด้งหายไปเนาะ
เลนมันเด้งหายไปอันนึง
ค่ะ แล้ววันนี้ได้ราคาเป็นไงคะถูกใจไหมราคาจับต้องได้
ถูกใจครับ ราคาถูกใจแล้วก็จับต้องได้ตลอดที่นี่ทำดีมาก
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ครับ